สวัสดีครับมื้อนี้นะครับสิพามาเบิงการจูดโคมลมนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นการเตรียมสถานที่นะครับ หลังจากแห่กฐินแล้วนะครับ ฝ่ายส่วนหนึ่งก็เตรียมที่จะจูดโคมลมนะครับ ลักษณะวัสดุที่เฮ็ดนะครับ ผมเบิ่งนี่เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกใสเหลืองๆนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปสิใช้กระดาษนะครับ กระดาษแก้ว กระดาษสำหรับเฮ็ดโคมนะครับ หรือกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นแปลกตาดีนะครับ เพราะว่าเป็นผ้ายางนะครับ บ่รู้ว่าถืกควันแล้วมันสิหดหรือเปล่า อันนี้ก็ถ้าเบิ่งนะครับ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันนะครับ ตอนนี้ก็มีการเขียนข้อความนะครับ เพื่อที่จะส่งไปกับโคมนะครับ ซึ่งเป็นปกตินะครับ ผู้ใดโชคดีก็แล่นนำเอาเด้อ จะสิไปตกไส มาฮอดฝั่งนี้นะครับ กะกำลังเตรียมหม่องที่สิจุดไฟนะครับ เพื่ออัดควันนะครับ กำลังซอยกันนะครับ เตรียมท่ออย่างดีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจุดไฟนะครับ เพื่อที่สิเอาควันนะครับ เริ่มจากจุดไฟใส่ยางในรถนี่แหละครับ อันดับแรก
อย่าใส่แต่ถุงตั้งแต่เบอร์โทร
ตอนนี้ก็เอาโคมมาแล้วนะครับ เปิดพัดลมนะครับ ใส่นะครับ
ท่านหลงว่ะ ลงพิชิต บ่ดึงออก ถึงมาดื้อๆ เขาบอกแล้วอยากได้บวชที่เราเลย
ต้องจับซอยกันหลายๆคนนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเอาควันนะครับ ใส่โคมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องใช้คนจับหลายๆคนไปซอยกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นโคมลมขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัดควันอัดลมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยครับต้องใส่คนขึ้นนั่งร้านสู้เลยนะครับ
สองคนอยู่หันนี่ มันก็ล้มหัวครับแล้ว
ควนกำลังขึ้นเรื่อยๆครับ ซองเหลืองๆที่เห็นก็เป็นซองปัจจัยนะครับตกใสกับส่งข่าวในเด้อครับจากบ้านโนนมีสารคามครับผม นะครับ เงินจาก10,000นี่แหละครับ
บ่ไอ้สร้างนี่ประมาณไอ้18,000ครับเนี่ยครับ
18,000
พ่อบัวโท ผู้ใดได้ก็ให้แขนกับขึ้นมาบอกคนเด้อ
ส่งข่าวเลยเด้อ
เจ้าที่แล้วนี่ตกพม่า เดี๋ยวนี้กลับมาเสียฮอดมาเลเซียบ่หนาว ฮอดมาเลเซียเดี๋ยวนี้ อยาก
ควนกับกำลังอัดเรื่อยๆครับตอนนี้ ตอนนี้ก็มีเด็กน้อยนะครับมาเฝ้าเบิ่งกับตามภาษานะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ตื่นตาเล่าใจสำหรับ เด็กน้อยนะครับผมก็เคยเป็นนะครับ เขาก็จะจดจำนะครับเพราะว่าต่อไปก็สิอาศัยเด็กน้อยเหล่านี้นะครับเป็นผู้ใหญ่ ในหมู่บ้านนะครับสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรดากองเชียร์นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ เด็กน้อยผู้ใหญ่ครับมายืนชมยืนลุ้นให้กำลังใจกันนะครับ
เจาะเข้าไปเจาะมันออกมาแล้วไม่เข้าไปเลยเลยควันไม่มีเลยโอ้โหเข้าหลายแล้วว่ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการขั้นตอนของการอัดควันนะครับต่อไปให้ได้หลายที่สุดนะครับ ต้องรอเวลาอีกจักน้อยหนึ่งนะครับ นี่คือสร้างนะครับ คุณพ่อหลงนะครับ ผู้ประดิษฐ์นะครับ หัวเรือใหญ่นะครับ โคมลมตัวนี้นะครับ ไปแล้วครับ โคมลมใหญ่นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว จะสิไปฮอดไสล่ะครับ อาจสิฮอดกรุงเทพฯ กรุงไทย สุดลูกหูลูกตาแล้วครับตอนนี้
เพราะว่ามันทันได้ลมทันได้เข้านะ
จะสิตกไสอะเด้อครับ เงินอยู่หั่น 18,000 ครับ ผู้ใดอยากได้นำเอาครับ
ลงจะได้ผู้ละ ผู้ละโยกขึ้นเลย
บ่ทันลงนะครับ บ่ทันลงนะครับ
ยึดแล้ว
นั่นแหละครับ
ยึดแล้ว หัวนอก
บ่ลงดอก บ่ทันลงนะครับ แต่ว่าอาจสิบ่เห็น เพราะว่ามัน ยังบ่ทันตกนะครับ ยังเห็นอยู่
ต้นคูณกับต้นกระโจมดอก
แต่ว่ามันคือจังสิตก เพราะว่า
สายไฟฟ้า
มุมกล้องมันไกล แต่จริงๆบ่ตกนะครับ
สายไฟฟ้าต่ำ เห็นบ่ สายไฟฟ้า
ส่งมันก็สิดันขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ขึ้นแล้วเนี่ย ดันขึ้นแล้ว ติดลมบนนำแน่นะครับ ได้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 
ก็อีกาอีแหล้วก็ย่านเนาะ โอ้ย โอ้ย คุณ
ตามมายังบ่ทันตกนะครับ ยังบ่ทันตก แม่นครับ นั่นแหละครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ยังบ่ทันตกนะครับ
ยังบ่ทันตกนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ
ไปต่ำๆ มันบ่เนี่ย
เดี๋ยวมันจะขึ้นของมันเอง
เมื่อติดลมบนก็สิขึ้นไปของมันเองนะครับ เรื่อยๆ นะครับ ยังอยู่ปลายไม้นะครับ ตอนนี้ในระดับ
แม่น อันนี้มันลมแฮง โอ้ อันนี้ถือว่ามันลมนี่ มันปล่อยขึ้นมันยังอยู่เด้อ
ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมารับชมนะครับ การปล่อยโคมลมใหญ่ยักษ์นะครับ ปิดปลายไม้ไปแล้วนะครับ ว่ามันก็สุดที่เฮาสิเหลียวเห็นนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมารับชมนะครับ บ่เสียแฮงนะครับ ที่เฮ็ดมาหลายมื้อนะครับ แต่ว่าสิปล่อยได้เกือบ 1 ชั่วโมงนะครับ นี่คืออาหลงนะครับ เจ้าของซ่างนะครับ ผู้เป็นคนเฮ็ดคนทำนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ปีหน้าฟ้ากันใหม่ เพราะปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกันใหม่ใหญ่กว่าเก่าครับผม ขอบคุณครับ
เก็บ เก็บ เก็บ